อ่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตก ลินปรอยๆ เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็ค่อยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ดิ้งมีแดดมือเดียวพี่น้อง เอาอยู่ข้างบ้านแม่ครัวก็มีงาน สีดำเนาะค่ะเมื่อคืนนี่สองทุ่ม อยู่ติดกันกับบ้านแม่ครัวเลยนี่แหละค่ะนี่ ข้ามถนน อ่ะคนกำลัง ช่วยกันท่ามกลางสายฝน นี่แหละค่ะคนอีสานเฮานี่แหละค่ะติดบ้านแม่ครัวเลยล่ะติดกันเลย อ่ะ คนอีสานเฮาเวลาเป็นการเป็นงานช่วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คืองานสีดำเมื่อคืนนี้ อ่ะสองทุ่ม เพิ่นเสียโตลงไปเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะเขาเขาเจ้าซอยกัน อ่ะคนอีสานนี่สิซอยกันดีดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เอา เมื่อกี้นี่แม่ครัวได้ อ่า ลงคลิป เอฟ ซี เสลิม หน่วยล่างอย่างเดียว นี่ค่ะพี่น้อง หน่วยล่างอย่างเดียว โอ้ของเพิ่นก็ถือว่า เดินดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินดีอ้าว ซอยอยู่ใส่ละบัด ก็ เป็นสูตรนี่สูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ของ เอฟ ซี เสลิม สูตรหน่วยล่างอย่างเดียวอ่ะเมื่อกี้นี่แม่ครัวปล่อยไป แต่ก็บางคนก็อาจจะเห็นบางคนก็อาจจะบ่ทันเห็น เนี่ยค่ะพี่น้อง เอา ก่อนอื่นก่อนสิไป คุยกันกับคนบ้านด่าน มี เอฟ ซี ขอมาว่า อันเลขผู้ใดแม่ครัวที่เพิ่นให้แปดเก้าศูนย์นั่นแหมว่าซั่น เพิ่นก็สิจำบ่ได้ว่า เป็นเด่นล่างของแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เด่นสถิติเด่นล่างแม่ครัว เนี่ยค่ะพี่น้อง ยังบ่หลุดค่ะพี่น้อง เจ็ด หกห้า ออกศูนย์หกแปดเจ็ดหกออกแปดเจ็ด ออกน้ำกันเลยนี่ แล้วกันหนึ่งศูนย์เก้าออกสองศูนย์ ศูนย์แปดเก้าออกศูนย์หก ศูนย์เก้าหนึ่งออก โอ้ศูนย์เก้าแปดออกเก้าหนึ่ง งวดนี้ได้ ห้าสี่สามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ห้าสี่สาม อ่ะ อ่ะเพิ่นอาจจะบ่ท่านได้เห็นตัวเลขเออเพิ่นอาจจะบ่ทันเบิ่งว่า เป็นของผู้ใดเนาะค่ะ เอารอบนี้มาคุยกันกับไผ คนบ้านด่านน่าจะจับคู่แล้วพี่น้องเพิ่นอาจจะจับคู่แล้วบ่คนบ้านด่านเพิ่นโทรหาแม่ครัวแต่เมื่อคืนนี่ แม่ครัวพันอยู่ แม่ครัวพันอยู่วัด เมื่อคืนนี้ไปถวาย ศาลาช่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใด เอฟ ซี คนใดที่ซอยกัน ทำบุญหรือว่าโมทนาสาธุการน้ำกันนี่กะ ถวายแล้วเด้อค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ฮัลโหล
ฮัลโหล ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ค่ะสวัสดีค่ะได้ยินเสียงฝนไหม
ได้ยินครับ
เออฝนบ้านแม่ครัวตกเนาะอ่ะขอโทษที่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า อ่ะฝนกะลิ่นไปปล่อยแต่กะลิ่นแห้งลิ่นคอย เนาะ อ่ะวันนี้คนบ้านด่านจับคู่แล้วเนาะ
จับคู่แล้วครับ
อ่าโอเค เอาสำหรับคนบ้านด่านวิ่งบนล่างแปดศูนย์สอง เลขติดบน แปดเก้าศูนย์ เทียบชน สาม สี่หนึ่ง เลขเด่นล่าง ห้ากับแปดอ่ะ จับคู่เลยเนาะคนบ้านด่านเนาะ
ครับผม
สิบหก กรกฎาคมหกแปด โอเคค่ะคนบ้านด่าน
แปดแปด
อันนี้บนหรือว่าอะไรคะ
บนครับบนครับ
อ่าชุดบน แปดแปด
ครับ
ค่ะ
เก้าแปด ไอ้แปดแปดเก้าครับ
แปดเก้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
สองแปด
สองแปด
สองเก้า
สองเก้า
สองศูนย์
สองศูนย์ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงรถ อ่ะโอเคค่ะ
ห้าแปด
เก้าแปด
ห้าแปดครับห้าแปดครับ
อ๋อ ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ชุดล่างครับ
อะไรนะ
ข้างล่างเลยครับชุดล่างเลยครับ
อ๋อชุดบนมี
ชุดบน ครบแล้วครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองชุดเนาะ
ครับผม
อ่า ทีนี้ชุดล่าง โอเคค่ะ
แปดห้า
แปดห้า
แปดสาม
แปดสาม
แปดสี่
แปดสี่
สองแปด
สองแปด
สองสาม
สองสาม
สองสี่
สองสี่
ครบแล้วครับ
อ๋อชุดล่างมีมีเจ็ดมีหกชุดเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องหานักเทียบได้ยินกะ เบิ่งตัวเลขเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ฝนตกเนาะเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
อ่ามีมีชุดเน้นไหมคะ
ข้างบน ห้าแปดห้าเก้าแปดศูนย์ครับ
ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะตัวขีดเส้นใต้คือตัวเด่นของ คนบ้านด่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขีดเส้นใต้คือ อ่าตัวเด่นของคนบ้านด่านมีแปดศูนย์ อ่ะแล้วก็ห้าแปดห้าเก้าสำหรับชุดบนมีแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์และสองแปด สองเก้าสองศูนย์ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์อ่ะ สำหรับชุดล่างละคนบ้านด่านเน้นที่ตัวไหนดีเน้นหนัก
ชุดชุดล่าง แปดห้ากับสองแปดครับ
แปดห้า สองแปด อ่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่ะขอให้โชคดีเด้อ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ คนบ้านด่านจับคู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ คนบ้านด่าน จับชุดบนหลักชุดล่าง ถ้าบ่มักเพิ่นจับก็จับเองเด้อพี่น้องนี่เด้อสำหรับตัววิ่งตัวแลนของเพิ่น คนบ้านด่าน นี่ค่ะพี่น้องนี่คือคลิปตองวดเป็นเลขวิ่งของเพิ่น นี่ค่ะ คือ ชุดประกบคู่ของคนบ้านด่าน ชุดบนและชุดล่างอ่ะขอบุญขอบคุณคนบ้านด่าน หรือว่าอ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอ่ะติดตามคนบันดาลเป็นแฟนคลับของคนบันดาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิงหรือว่า อ่ะเอาไว้ถ้าพิจารณาเบิงมักกะจัดบ่มักกะทัดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดไม่ชอบก็จัดถัดไปสำหรับตัวเลขนี่คือเป็นแค่แนวทาง เป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ